สวัสดีค่ะเปิ้ลขายที่ดินค่ะ วันนี้นะคะเปิ้ลอยู่ที่ที่ดินองครักษ์จังหวัดนครนายกนะคะสำหรับแปลงนี้เปิ้ลบอกเลยนะคะผ่อนตรงกับเจ้าของที่ดินโดยตรงเลยนะคะ ฟรีดอกเบี้ย สี่สิบ เดือนเลยนะคะ ฟรีดาวน์ค่ะไม่มีเงินดาวน์นะคะร้อยตารางวานะคะ ราคา สี่แสนแปดหมื่น นะคะ ส่วน สองร้อย ตารางวานะคะ ราคา เก้าแสน นะคะผ่อนยาวๆกับเจ้าของไปเลย สี่สิบ งวด ไม่มีดอกเบี้ยนะคะ ตอนนี้ยังมีแปลงว่างนะคะ ถนนในโครงการนะคะ กว้าง แปด เมตรนะคะ เป็นถนนสาธารณะนะคะ ถนนสาธารณะนะคะ ไฟฟ้ามาเลยค่ะ ยังบ้านหลังนี้ค่ะ เนี่ยค่ะสำหรับใครอยากจะมีแนวบ้านสวน บ้านสวนเกษตรนะคะ ท่านลองดูบ้านหลังนี้เลยนะคะ ไฟฟ้าน้ำประปาเราเดินมาถึงบ้านหลังนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ นี่คือตัวอย่างบ้านนะคะที่ถ้าลูกค้านะคะ ซื้อที่ดินกับเรานะคะ แล้วต้องการที่จะสร้างบ้านหลังนี้นะคะ ราคาบ้านหลังนี้นะคะสองห้องนอนราคาก็คือ สองจุดเก้าเก้า ล้านนะคะสองห้องนอนนะคะหนึ่งห้องโถงหนึ่งห้องน้ำนะคะอ่าแล้วก็เนี่ยค่ะหนึ่งห้องครัวนะคะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะเนี่ยค่ะพื้นที่ใช้สอยนะคะ ใครที่จะซื้อที่ดินกับเรานะคะ เรามีอ่าอ่า เขาเรียกว่าอะไรวะจัดซื้อสร้างบ้านให้พร้อมอะค่ะสำหรับใครที่อยากบ้านมีบ้านแนวสวนเกษตรนะคะ ก็คือนี่คือบ้านตัวอย่างของเรานะคะ ที่อยู่ในโครงการที่ดินองครักษ์ตรงนี้ค่ะ ที่ดินองครักษ์ตรงนี้นะคะ ก็จะอยู่ใกล้กับอำเภอแยกองครักษ์แค่ หก กิโลค่ะ อยู่ใกล้มศวนะคะ แล้วก็อยู่ใกล้โรงเรียนสาธิตเพียงแค่ ห้า กิโลนะคะ อยู่ห่างจากถนนรังสิตนครนายกมาเพียง ห้า กิโลเท่านั้นค่ะ อยู่ใกล้ชุมชนค่ะ อยู่ใกล้กับวิทยาลัยนะคะ ตรงนี้ค่ะ ใกล้มากๆเลยนะคะ ใครที่อยากจะแบบว่ามาใช้ชีวิตบ้านสวนนะคะ เบื่อกรุงเทพแล้วเนาะอยากมามาอยู่แบบโปร่งโล่งสบายอากาศเงียบสงบนะคะ มามีบ้านแนวสวนเกษตรนะคะ เรามีบ้านตัวอย่างให้ท่านดูนะคะ มีแปลนให้เรียบร้อยนะคะสำหรับใครที่จะซื้อที่ดินกับเรา แล้วก็มาสร้างบ้านแนวนี้นะคะ บ้านหลังนี้ค่ะ สองจุดเก้าเก้า ล้านบาทเท่านั้นเองนะคะ ที่ดินเราผ่อนได้ค่ะ ฟรีดอกเบี้ยฟรีดาวน์เลยนะคะ ถ้าสนใจที่ดินองครักษ์นะคะ จังหวัดนครนายกค่ะ รีบทักหาเปิ้ลเลยค่ะ เพจขายที่ดิน YouTube เปิ้ลขายที่ดิน Facebook เปิ้ลนักขนันค่ะ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง แปด หก เก้า แปด ค่ะ